วัสดีครับ วันนี้ผมแมวน้อย Channel นะฮะ วันนี้จะมาสอน ทำหน้าปกรูปด้วย picsart นะฮะ picsart มี2แอปนะฮะ ก็คือ picsart กับ YouTube Studio นะฮะ โอเค อันดับแรก เราก็ต้องเข้าไปที่ picsart ก่อนแล้วกันนะ โอเค เยี่ยม กดบวก นะฮะ นี่มัน เราก็จะมีรูปแบบ รูปเยอะเลยนะฮะ อย่างเช่น จะไปเลือกภาพพื้นหลังก่อนนะฮะเอาภาพพื้นหลังอะไรเดีย ผมขอเป็นฉากเขียวก่อนแล้วกันนะ อันนี้โฆษณาไม่เกี่ยวฮะ แล้วก็ เราก็เลือกรูปนะฮะ เราจะเอารูปไหนก็ได้อย่างเช่นจะเอารูปนี้ รูปนี้นะฮะรูปแมวของผม ขยาย เยี่ยม แล้วก็ใส่เราจะใส่สติกเกอร์ นะใส่สติกเกอร์ เราใส่อันไหนก็ได้ search ก็ได้นะฮะ นี่มี รูปภาพแมวด้วยนะฮะ อย่างเช่นเอ้ยอันนี้ไม่มีแมวเราบอกอย่างเช่นคุณจะเอาอันนี้ แมวอ้า <laughs> แมวอ้า โอเค แล้วก็กดตรงรูป กดตรงฉากเขียว โอเคแล้วก็ลบ อย่างเช่นคุณจะเอาFriday Night Funkin' นะ Friday Night Funkin' มี หลายอันเลยมีลำโพงมีสกายมี Boyfriend มีพิโก้มีเซลิเวอร์ใช่ไหมมี Girlfriend มี เนี่ย อะไรนะแท้งแมนเหรอแท้งแมนอย่างงี้ มีแดดมีวิตตี้มี รับแล้วก็น้องสาวของเซลทริกกี้แบบ โอ้ไม่กดโอ้ยมี ตัวละครอย่างอื่นเยอะเลยนะฮะมีเซนไปด้วย โอเคเราจะเอาอันไหนดีอะ ว่าแต่อันนี้อะไรอะเนี่ย ไม่ใช่แล้ว โอเคเอ้ย มีทาบิด้วย อันนี้ทริกกี้ รับ อันนี้แฮงใช่ไหมแฮงเจ ริบัตตัน เราจะเอาอันไหนดีอะ อย่างเช่นผมจะเอารูปซับแล้วกันนะ ผมเอารูปซับ เอาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้เพราะตรงนี้ หัวแบทแมนมันเป็นแบบ กลมๆอ่ะ เอ้ยแมวผมชื่อแบทแมนนะฮะกดตรงฉากเขียว แค่นี้แหละพอแล้วรูปผมเล็ก เอานี้ด้วยดีกว่า ไหนเดีย เอาแบบ อย่างนี้แล้วกัน โอเคเยี่ยม กดตรงฉากเขียวนะฮะ แล้วก็ เอามาอีก โอเค เยี่ยม ตามีเลเซอร์ออกมานะฮะ แล้วก็ จะ แท็กก็ได้นะ แท็กว่า แบทแมนแล้วกันนะ โอเคบอแอ เดี๋ยว บอแอทอแบท นอแอนอแมนนอหนูอ่ะโอเค แบทแมน โอเคใครจ้อง เดี๋ยว โอ้ยผมไปเคลื่อนรูปทำไมเนี่ย โอเค เยี่ยม แล้วผมก็ต้องมาใส่เลเซอร์ใหม่เนี่ยนะ โหเอ้ย เยี่ยม โอเค แล้วก็กด เราจะทำ อะไรก็ได้อะ อย่างเช่นแบทแมนมาแล้วจ้ะ แมน มา แล้ว อ้าว แล้วจ้ะ แล้วจ้ะไม่ต้องจ้ะก็ได้มั้ง อ๋อ แล้วคือทำไม มันถึงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว มันไม่พออ๋อ เยี่ยม อย่างนี้แหละ หรือว่าเอาตรงแมวนี่ดี วันนี้ก็บังหน้าแบทแมนดิงั้นไม่ต้อง ไม่เอาฮะ โอเค กดตรง นี้ กด save นะฮะ แล้วก็ กดตรงลูกศร แล้วก็ข้ามโฆษณาไป เซฟ เราจะเซฟอันนี้นะฮะ เซฟอันล่างโฆษณานี่ก็ เนี่ย เราก็กดตรงเนี่ยนะฮะ ขวาบน โอเค เสร็จแล้วก็มาที่แอป YT Studio นะฮะ YouTube Studio อย่างเช่น คุณจะเอาอันไหนดี อย่างเช่นคุณจะเอาอันนี้ Zombie Attack คลิปมี intro แล้วกดตรงลูกศรนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ลูกศรดิ ดินสอ แล้วก็กดตรงดินสออีกที แล้วก็จะเอาคลิปเนี้ย อ้าว เดี๋ยว บวก ลืม นี่ฮะ มันก็จะมีรูปที่เราเซฟมานะฮะ นี่ รูปนี้ โอเค เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ เยี่ยม แล้วก็เซฟนะ เซฟ โอเค เสร็จแล้ว ท่านผู้ชม ถ้าไปดูคลิปอันเนี้ย ท่านผู้ชมโปรดมาดูคลิปนี้ก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งไปดูคลิปอันนี้ โอเค โอ้ย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย วู้